ของเราเนี่ยก็คือจะเป็น all at one ก็คือกินเที่ยวช็อปไหว้ที่เดียวจบ คือเป็นเหมือนคล้ายๆ เอาง่ายๆ ก็คือ one stop service ก็คือลูกค้าเนี่ยกลุ่มลูกค้าของเราคือจะเป็นในส่วนของหลากหลายค่ะ ลูกค้าที่อยากมาทำธุรกิจในส่วนของการท่องเที่ยวได้ของฝากของที่ระลึก หรือว่าในส่วนของการคมนาคมหรืออย่างอื่นได้หมดเลยค่ะ แม้แต่กระทั่งอยากทำเป็นโฮสเทลรองรับรถไฟรางคู่ก็สามารถทำได้ อะไรคือจุดเด่นของเราอยู่ย่านใจกลางเมืองอุดรเลยค่ะ ตรงนี้คือเป็นพื้นที่ทำเลทอง ซึ่งถ้าถามว่าราคานี้ไม่มีแล้วนะคะในอุดร เป็นย่านธุรกิจที่สามารถพักอยู่อาศัยได้ทำธุรกิจได้ค่ะ ก็คือจะมีโปรโมชั่นถ้าจองวันนี้ถึงวันที่ 30 เนี่ยค่ะ เราลดให้ห้องละ 100,000 บาทต่อยูนิตค่ะ ราคานี้เราเริ่มต้นที่ 4.7 ล้านค่ะ ต่อ 1 ยูนิต ซึ่ง 1 ยูนิตของเราเนี่ย 225 ตารางวา พื้นที่ดินอยู่ที่ 18.75 ตาราง จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเรามีนิติบุคคลในการดูแล support ลูกค้าลูกบ้าน แล้วถือว่าที่เนี่ยเป็นครอบครัวเป็นลูกบ้านของเรา สามารถเข้ามาบริหารจัดการร่วมได้ อยากได้ให้รูปแบบพัฒนาไปในทางไหนอะค่ะ พื้นที่ทั้งหมดทั้งโครงการ 23.5 ไร่ค่ะ แต่เฟสแรกคือ 15 ไร่ค่ะ ที่ตั้งของโครงการนะคะ เราจะอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟของอุดรธานี เป็นพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ของการรถไฟนะคะ ต้องแจ้งให้ทราบก่อน แล้วก็อยู่ติดกับถนนนิตโยค่ะ อยู่ใกล้องค์เจ้าปู่เจ้าย่า อยู่ใกล้ศูนย์วัฒนธรรม ตรงข้ามคือยูดีทาวน์เยื้องๆกันคือลุมพินีค่ะ ตอนนี้ก็คือจริงๆเราไม่ได้มีเหมือนมีการจัดโซนแต่ลูกค้า เราก็ไม่ได้ control ว่าต้องอยู่จุดนี้จุดนี้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเขาจะเลือกเกาะกันอยู่เป็นกลุ่มค่ะ อย่างโซนแถบนี้จะเป็นร้านทอง อย่างแถบนี้ค่ะ โซนถึงโซนนี้นะคะ ไม่ใช่ตรงเนี้ยจะเป็นคุณหมอ มีทั้งคลินิกทันตกรรม มีทั้งเสริมความงาม แล้วก็มีทั้งร้านขายยาคลินิกทั่วไป สูงสุดอยู่ที่7ล้าน5ค่ะ ต่ำสุดอยู่ที่4ล้าน5 4ล้าน7ใช่ค่ะ ตรงนี้ได้ทั้งหัวมุมถนนโชว์ได้สองฝั่ง มีที่จอดรถด้านข้าง4ล้านเป็นโซนฝั่งนี้ค่ะ เป็นถนนคนเดิน ก็คือตรงนี้เราจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าก็คือ 6 ห้อง แต่ตอนนี้เกือบเต็มแล้วค่ะ เหลือห้องหนึ่งสุดท้ายเลย เพราะว่าเพิ่งมาจองเมื่อวานล่าสุด 3 ห้องรวดค่ะ